วันนี้ก็มาปฏิบัติหน้าที่ในการเก็บข้อมูลครอบครัวคนที่ยากจนอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในซอยนี้มีหมาดุด้วย ก็เลยขอให้คนข้างในซอยที่เคยไปสำรวจครั้งแรกออกมารับ ไม่งั้นผ่านด่านไม่ได้อะค่ะ หมาสิบกว่าตัวดุมาก เดี๋ยวไปชมกันนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปท้ายซอยกันนะคะ เพราะว่าจะไปเก็บข้อมูลข้างในในกลุ่มนั้นนะเก็บมาครั้งหนึ่งแล้ว ได้มาสี่ครอบครัว แล้วก็ยังได้ข้อมูลยังไม่ครบเป็นบางครอบครัว แล้วก็บางครอบครัวก็ยังไม่ได้เก็บข้อมูล วันนี้เราจะไปทำจุดนี้ให้เสร็จ นะคะ จะอยู่ท้ายซอยต้องเรียกว่าที่ตาบอด เพราะจะต้องเดินข้ามสะพานไม้ไป เป็นอีกหนึ่งกลุ่มที่เป็นครอบครัวคนยากจนและไม่มีที่ดินเป็นของตนเอง บางครอบครัวก็มีที่ดินแค่สิบตารางวา ซื้อสองแสนผ่อนเดือนละสองพันบางเดือนก็ไม่มีจะผ่อน อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ มีของไปเยี่ยมด้วย วันนี้มีขนมมีกับข้าว อ่ะไปแล้วก็โลชั่นตะไคร้ อ่ะไปเยี่ยมครอบครัวที่อยู่กันอย่างยากลำบากฝั่งนู้นกันนะคะ วันที่ไปเก็บข้อมูลครั้งแรกตอนออกมาฝ่าดงหมาออกมา มันยังวิ่งไล่ตามเลย นึกถึงเวลาผ่านด่านนี้เข้าไปก็เสียวอยู่เหมือนกัน แต่ก็ต้องไป ถ้าเราไม่ไปในสถานที่แบบนี้ เราไม่ไปสำรวจทุกพื้นที่ เราก็จะไม่รู้เลยว่ามีคนลำบากยากจนอยู่ที่ไหนบ้าง ขี่เข้าไปแล้วเห็นหมามันทั้งลุกขึ้นยืนทั้งเห่าก็เลยขี่รถออกมาตั้งหลักก่อน เพราะว่าคนที่เขารอรับอยู่ข้างในยังไม่เห็นเขาเลย ก็เลยยังไม่กล้าขี่เข้าไป น่าเห็นเดินอยู่นั่นน่าจะเป็นพี่หลวยเดินออกมารับหรือเปล่าก็ไม่รู้ ไอ้พวกนี้มันร้ายมากเลยกว่าจะผ่านด่าน นี่ก็เอาเรื่องเอาห่วงบ้านดูก็จ้องเลย
แต่แต่มันก็ดีอย่างแบบว่าถ้ามีคนแปลกหน้าเข้ามาอะไรเงี้ยหมามันก็หมามันก็
อืม วันนั้นไปสำรวจข้อมูลคนยากจนเขาอยู่กันไม่ครบทุกบ้านเราก็ได้มาสี่หลัง แล้วมีอยู่หลังหนึ่งข้อมูลยังไม่ครบ
เออ
แล้วก็จะเก็บเพิ่มบางหลังที่ขอถุงยังชีพจากฝ่ายพัฒนาชุมชนมาให้แล้ว แล้วก็วันนี้ก็เลยต้องมาเก็บข้อมูลเพิ่มเติม
เนี้ยเหรอคะ ในเนี้ยเหรอคะ
อ่า
อ๋อ
คือไม่รู้เลยนะว่าเข้าซอยห้าสิบเอ็ดเนี่ย คุณจำลองก็บอกว่ามีอยู่กลุ่มหนึ่งต้องข้ามคลองก็เลยว่าจะลองมาดูก่อนว่ามันเป็นแบบไหน ผ่านเข้ามาเจอหมาก็เลยม้วนรถกลับมาเจอพี่พี่หลวยเขาเดินอยู่
อ๋อ
เขาก็เลยพาเดินเข้าไปก็เลยถึงรู้ว่าโอ้เป็นที่ตาบอดเนาะ
ค่ะในนั้นจะมีที่ตาบอดอยู่แต่หนูก็ไม่ค่อยได้เดินเข้าไปเท่าไหร่หรอกค่ะ
อืมแต่ก็ดียังทำสะพานข้ามเดินได้คลองมันไม่ใหญ่มาก
ค่ะ
เขาเรียกว่าคลองมอนนะด้านหลังเนี่ยนะ
ใช่ค่ะคลองมอน
พี่หลวยน่าจะเดินมาแล้วล่ะ เดี๋ยวขออนุญาตก่อนนะคะลองเดิน
<laughs> ค่ะได้ค่ะตามสบายค่ะ
<laughs> มันก็ยืนอยู่ตรงนั้นสองตัวก็เสียวอยู่
ไม่แต่จริงๆกลุ่มเนี้ยไม่กัดหรอก
อืมกลัวไว้ก่อน <laughs> เมื่อกี้มันลุกเห่าไงเลยกลัว เมื่อกี้มันลุกเห่าก็เลยกลัว
ชายมันเนี่ยลูกชายที่ขี่รถมันบอกว่าเขาโทรมาแล้วบอกเอาขวดไปเก็บบ้านบ้านตำรวจเขาให้อะไปเลยไม่เป็นไรไปเถอะ
อืม เออพี่หลวยเดินไหวเหรอ
โอ้โห
<laughs>
เอาเถอะ เอาเลย ตรงนี้ไม่มีอะไรเขาดี
อ้าวยังเห่าอีก เมื่อกี้นอนสามตัวเห็นมันเห่าหนูเลยว่า
เออเขาเห่าแล้วเขาเห่าแล้วเขาไม่มายุ่งเรา
พอพอมันเห่าปั๊บไอ้ตรงนู้นมันก็ลุก กลัวไว้ก่อน กลัววิ่งไม่ทันมัน
ไปเลย
<laughs> พี่หลวยยังดียังแข็งแรงเนาะ
มารอนานยังอ่ะ
พักเดียวเองค่ะมาเพิ่งมา
เออเพราะว่าออกมา บ้านตำรวจหลังที่รถเข็นจอดก็ให้เอาขวดไปอ่ะก็เลยเอาไปไว้บ้าน
อืม อ๋อดีจัง
เขาให้ให้ขวดไว้ขวดใส่
เอาไว้ขายเหรอ
ขวดเบียร์ใช่ที่บ้านรวมขวดรวมของขายอยู่
อ๋อเป็นขวดเบียร์เหรอ
แต่เขามีรางให้ใบเลยเมื่อกี้
นั่นนั่นนั่นดูนักเลงออกมายืนมอง
ไม่เป็นไรไปเถอะ ไปออกหน้าเลย
<laughs> มันจะไล่กวดขาหนูไหมอ่ะ
ตอนมันจะมันจะวุ่นวายตอนเย็น
อ๋อ
ตอนเย็นๆอ่ะที่สุดเลยอ่ะ
แล้วมันมันเคยกัดใครบ้างนะวิ่งออกมากันใหญ่เลยอะ
มาเลยมาเลย มาเลย ยังยัง ยังไม่เคย
<laughs> แต่ก็กลัวไว้ก่อนเนาะ
มันมันคิดว่าจะเอาของมาให้กินไง
อ๋อ หนูก็ว่าจะเอาของมาเหมือนกันคันนี้ไปดูแล้วเอ้ยไก่จ้อมันหลายวันแล้วก็เลยทิ้งไปเลย
เขาเป็นอย่างนี้ <laughs>
โอ้ดีมันหลบแล้วว่า
อ้าวเขากิน
ตอนหนูลุยไปตรงนู้นมันหวังว่าคงไม่ลุกนะ
เขากินนะ ไปเลยไม่เป็นไร ไปเลยไปไหว้ยายแป๊วก่อนนะ
ค่ะ
ไปบ้านใครก่อน
ยายแป๊วคือบ้านไหนอะ <laughs> ไล่กวดมีไล่กวดด้วย เอ้ย <laughs> มีลูกไล่กวดอีก โอ้ เห็นหมาแล้วไม่มีอะไรมาฝากมันเลยเนาะ
มันจะฝากให้เราหมดอ่ะ
<laughs> จะเอาของในตู้เย็นก็เมื่อเช้าเอาพวกคอเป็ดคอไก่ไปแช่แข็งซะแล้วเอามามันก็กินไม่ได้อีก
แป๊ว เดี๋ยวแป๊ว
อ๋อชื่อแป๊ว
เขามาแล้ว
มาและจ้า กว่าจะฝ่าดงหมามาได้ ต้องต้องให้พี่หลวยไปจัดการ
อ้าว
<laughs> ทำอะไรกินเนี่ย
หลานทอดเจียว
พอเหลือขวดเปล่าเอาไว้เนี่ยใส่แล้วก็ฉีดพ่นได้ มันก็มีกลิ่นตะไคร้ยุงก็หนีเหมือนกัน นี่นะ พอไหมอะสามขวดเนาะ
อันนี้ของคนนี้
เออ ส่งเป็นไลน์มาไหม จะได้ดูในไลน์
คุณโตส่งส่งให้ให้หน่อย
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสแกนคิว
ยายส่งไม่เป็น
อาร์โค้ดกันมา พี่หลวยเอาไหมเอาไว้ทาเนาะ
เขาถ้าไม่มีที่บ้านขอบคุณค่ะ
อืม พอไหมคะพี่เอาไปขวดหนึ่ง
พอพอพอ
เนี่ย ถ้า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 พี่หลวยมีขวดสเปรย์เหมือนเราใช้แอลกอฮอล์หมดอ่ะ
อ๋อเปิดใส่เลยนะ
นี่ไงใช่ไหมเหมือนกันไหม
เออใช่เทใส่แล้วพี่พี่หลวยพ่น
นู่นนู่นเออเหมือนกัน
เหมือนกัน
เลย
เหมือนกัน
ไหมเนี่ย
เหมือนค่าจากศูนย์สาธารณสุขจะได้อย่างเงี้ย
จากเขาให้มา
อ่ะ
แต่ขวดสเปรย์ฉีดรอบๆก็ได้เพราะตรงเนี้ยยุงเยอะอยู่แล้ว
จ้ะ เยอะมากเลย อืม
หนูก็พยายามจะหาอะไรที่เอามาแล้วมาเป็นประโยชน์เนาะอยากให้ได้ใช้
ตะไคร้ ตะไคร้หอม โลข้างตะไคร้หอมโลข้าง
ผู้ให้ข้อมูล นางสาวเอื้อมนะ
ใช่ค่ะ
หรือว่าเด็กหญิงเอื้อม
นส
เป็นนสแล้วเหรอ
เป็นนสตั้งนานแล้ว ไม่เคยใช้นามสักที
เหรอ
จ้ะ
ทำไมไม่ใช้นางอะ
อืม
มีสามีไหม
มีมีก็มีแต่ไม่ได้อยู่เด็กเลิกกันตั้งนานแล้ว
ไปไหนอะ
เลิกกัน
เลิก
เลือดก้อนเดียวโยนให้หมากินไปแล้วเหรอ
เขาไปหาที่เขาไปหาที่ใหม่
ไปหาที่ใหม่ เลิกกันตั้งนานแล้วหลายปี
ทำไมอะตั้ง แล้วมีลูกด้วยกันกี่คน
มีลูกสองคน ก็อยู่
ลูกอยู่กับเราหมดเลยเหรอ
ไม่ เขาก็มีครอบครัวไปไม่เคยไม่เคยแบบยังไงไม่เคยไปมาหาสู่กันเลย คือเขาไม่ดีเราก็ไม่เอาอย่างนี้ไง
ไม่เจอกันเลยใช่ไหม
แม่เขา
ไม่เจอกันหลายปีแล้วเหรอ
แม่เขาไม่เอาลูก
เยอะเลย
แม่เขาไม่เอาลูกเขา <laughs>
นานแล้ว
อืม
ลูกเลยไม่มาหาเลย
สามสิบจะสามสิบสี่สิบปีแล้ว
ถ้าถ้าเขาถ้าเขาเลี้ยงลูกได้แล้วเขาเป็นคนที่ไม่ใช้อารมณ์ก็ให้ลูกอยู่กับเขาได้ สำคัญว่าถ้าเขามีเมียใหม่แล้วเนี่ยเมียใหม่เขาเป็นคนดีไหม
ลูกเขาอยู่กับสามีเขาแล้วมันโตหมดแล้วเนาะไอ้ปลาเท่าไหร่แล้วล่ะ
อ๋อถ้าเขาโตแล้วเราก็ไม่ห่วงเนาะ
เขาโตมีครอบครัวแล้ว
ก็นู่นแล้วเขามีครอบครัวกันไปหมดแล้ว
อืม สามสิบกว่าแล้วเนาะ หายห่วงเขาแล้ว
หนูเคยเห็นนะเช้าเช้าเนี่ยขับรถผ่านไปเจอไปเจอคนนั่งกินโจ๊กริมถนนเห็นมีผู้หญิงกับเด็กหนูก็มองเออทำไมเขาเอาขาเตะใต้โต๊ะอะเตะเด็กอะ
อืมอืมอืม
หนูก็มองมองสักเดี๋ยวผู้ชายเดินมาแสดงว่าพ่อเด็กอ๋อผู้หญิงคนนี้เป็นแม่เลี้ยงเนี่ยเห็นไหมถ้าเราไปเจอแบบเนี้ยทิ้งลูกไว้อะคิดดูดิแล้วเด็กจะไปบอกใครได้เด็กไม่รู้จะไปขอความช่วยเหลือจากใคร
อืม
แล้วเจ็บตัวตลอดเวลาแล้วทำให้สุขภาพจิตเสียแล้วโตขึ้นก็เป็นเด็กก้าวร้าวด้วย จะจะอยู่ถึงโตไหมอ่ะโดนทารุณแบบเนี้ย
อืม แต่ยังดีให้ไปนั่งกินด้วยนะ
ก็เช้าเช้าจะไปโรงเรียนก็ยังว่าตอนนั้นพ่อเด็กยังอยู่ไง ถ้าพ่อเด็กไปทำงานแล้วนี่เนี่ยจะทำยังไง
อืม
เออ เอ้ยเนี่ย
เบอร์มือถือจ้า